สวัสดีครับ ก็กลับมาเจอกันอีกครั้งแล้วนะครับ ก็อย่างที่ทราบกันนะครับ เจอผมนะครับ ก็จะมีข่าวประชาสัมพันธ์มาให้รับฟังกันนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ข่าวประชาสัมพันธ์รอบนี้นะครับ ก็จะมีรอบของการจุดเทียนนะครับ รอบนี้ก็จะเป็นวันที่ 11 กรกฎาคม 2568 นะครับ ซึ่งรอบวันที่ 11 นะครับ จะเป็นฤกษ์วันที่ดีมากๆเลย ตั้งแต่เดือนมิถุนายนนะครับ ครึ่งปีหลังจนถึงสิ้นปีเนี่ย วันนี้จะเป็นวันที่ฤกษ์ดีที่สุดในรอบครึ่งปีนี้เลยนะครับ ส่วนฤกษ์วันดีเนี่ยจะมีอะไรบ้างนะครับ ก่อนอื่นเลยผมก็ต้อง ทาสีผึ้งน้ำมันว่านก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็น สีผึ้งมหารักษมีนะครับ เรียกเงินเรียกทรัพย์ต่อรองเจรจานะครับ แล้วก็วันนี้ก็จะเป็นน้ำมันว่านไก่แดงนะครับ อันนี้ก็จะเน้นเรื่องเมตตามหาเสน่ห์นะครับ ส่วนตัวน้ำมันว่านเทวดาหลงสวรรค์ก็ยังเหลืออยู่นะครับ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อหลังบ้านได้นะครับ ก่อนจะเข้าฤกษ์วันต่างๆนะครับ ก็มีคำถามจากลูกศิษย์นะครับ หลายๆท่านนะครับ ทั้งท่านที่เคยจุดเทียนกับอาจารย์แล้ว แล้วก็ท่านที่ยังไม่เคยจุดเทียนกับอาจารย์นะครับ ก็สอบถามเข้ามาว่าทำไมหนูจุดเทียนเนี่ยทำไมต้องมีฤกษ์วันคะ จะเป็นวันหนูอยากจุดเนี่ย แล้วพรุ่งนี้ให้ดวงดีเลยเนี่ย ไม่ได้หรอคะอาจารย์ ก็จะมาตอบคำถามกันนะครับ ก็ให้นึกถึงโบราณโบราณนะครับ สมัยก่อนนะครับ จะเดินเรือเนี่ยก็ต้องมีฤกษ์วันที่ดีใช่ไหมครับ ที่จะเดินเรือไปทำการค้าการขาย หรือจะเดินเรือไปต่างประเทศ จะทำการรบออกศึกเนี่ยก็ต้องมีฤกษ์วันที่ดี ทำบุญบ้านใหม่นะครับ การแต่งงานนะครับ หรือจะเป็นการทำนาข้าวนะครับ ทุกอย่างเนี่ยก็ต้องมีฤกษ์วันนะครับ เหมือนยกตัวอย่างว่าบางครั้งนะครับ มันจะมีครับวันวันหนึ่งที่แบบวันนี้ทำอะไรก็ไม่ work เลย ทำอะไรก็ไม่ประสบความสำเร็จเลย ทำอะไรก็เครียด ทำอะไรก็พลาดไปหมด มันจะมีอย่างเงี้ยก็คือวันไม่ดีของเรานะครับ ก็เหมือนกันนะครับ จุดฤกษ์เอาวันดีนะครับ เพื่อเสริมดวงเสริมสิริมงคลนะครับ ให้เทียนที่ทำผ่านการทำพิธีต่างๆเนี่ยบวกเข้ากับฤกษ์กำลังวันที่ดีเนี่ยจะได้ส่งเสริมให้เทียนนะครับ มีกำลังมากขึ้น ทำให้ท่าน ลูกศิษย์นะครับ ที่ จุดเทียนนะครับ แล้วก็อธิษฐานเนี่ยสมหวังมากขึ้นกันด้วยนะครับ ก็อย่างที่บอกไปนะครับ ฤกษ์วันที่ 11 กรกฎาคมของเราเนี่ยเป็นฤกษ์วันที่ดีที่สุดในรอบครึ่งปีหลังเลยนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยวันนันทาดิถีนะครับ ฤกษ์วันชัยโชคนะครับ ฤกษ์วันราชาโชค แล้วก็ฤกษ์วันอมฤตโชคนะครับ มีด้วยกันถึง 4 ฤกษ์ที่ดีเลยของทางล้านนาโบราณเลยนะครับฤกษ์วันพวกนี้ก็จะมาจากตำราล้านนาสมัยโบราณตั้งแต่บรรพบุรุษเราเลยนะครับ ก็ อย่างพวกครูบาหรือว่าอาจารย์ต่างๆเนี่ยก็มีการบันทึกว่าจุดว่าวันต่างๆเนี่ยมันสำคัญมันดีอย่างไงนะครับ แล้วสำหรับรอบนี้นะครับ จุดเทียนตรงกับวันเนี่ยควรจุดเทียนอะไรดี ควรจุดเทียนเสริมเรื่องอะไรดี เพื่อให้กำลังของวันเนี่ยเสริมตัวเทียนให้มีอานุภาพมากที่สุด แล้วเวลาเราขอพรหรือว่าเปิดดวงเสริมดวงเนี่ยจะได้ สมหวังตามที่ท่านปรารถนากันไว้นะครับ นอกจากนั้นนะครับฤกษ์วันที่ 11 เนี่ยยังตรงกับวันเข้าพรรษาด้วยนะครับ ซึ่งก็เป็นวันสำคัญของทางพระพุทธศาสนาของเรานะครับ วันเข้าพรรษาก็เชื่อว่าถ้าเราจุดเทียนเนี่ยเข้าที่วัดเนี่ยก็จะส่งเสริมทำให้ นำพาชีวิตของเราเนี่ยให้สว่างไสว โชติช่วงไปไม่มีวันดับนะครับ สามารถผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆไปได้นะครับ ถึงบอกว่าฤกษ์วันนี้เป็นวันที่ดีที่สุดในรอบครึ่งปีหลังของปีนี้เลยนะครับสำหรับฤกษ์วันนันทาดิถีนะครับ ตามล้านนาโบราณเนี่ยก็เชื่อกันว่าเหมาะสำหรับการที่คนที่จะปลูกบ้านใหม่นะครับ ปลูกข้าวทำนาข้าวนะครับทำยุ้งใหม่นะครับตัดเย็บเสื้อผ้าหรือจะเปิดกิจการต่างๆนะครับ วันนี้จะเหมาะมากสำหรับการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆที่กล่าวมานะครับ วันชัยโชคนะครับ วันนี้ก็เหมาะสำหรับที่จะเริ่มต้นที่แบบต่อสู้ต่างๆ เช่นคดีความต่างๆนะครับ จะเป็นวันที่ได้รับชัยชนะนะครับ ไม่ว่าคุณจะแข่งขันกับใคร หรือว่าต้องการแข่งขันกับ คู่แข่งทางการค้าเนี่ยนะครับ ก็จะสามารถสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับ วันที่มีการแข่งขันเนี่ยวันนี้จะเหมาะกับการเริ่มต้นดีที่สุดเลยครับสำหรับวันอมฤตโชคและก็วันราชาโชคนะครับ ชื่ออาจจะไม่เหมือนกัน แต่2วันนี้เป็นวันมงคลที่ดี เหมาะสำหรับการซื้อรถซื้อบ้านนะครับ ซื้ออะไรใหม่ๆนะครับ เข้ามาที่บ้านหรือว่าให้เป็นรางวัลสำหรับตัวเองเนี่ยจะเหมาะมากๆเลยนะครับสำหรับ2วันนี้นะครับสำหรับเทียนที่เหมาะกับการจุดวันนี้มากๆเลยนะครับ อาจารย์จีก็ฝากมาแนะนำนะครับ ก็ยกตัวอย่างเช่นเทียนมหาชัยมงคลนะครับ เพราะว่ามีพุทธคุณทั้ง108เลยนะครับ เสริมเรื่องดวงต่างๆที่มันแย่ๆนะครับ ให้โลดลุ่งโรจน์ขึ้นนะครับ เสริมกับกำลังวันที่จุดนะครับ จะทำให้ชีวิตนะครับผ่านพ้นอุปสรรคไปได้อย่างง่ายดายเลยนะครับ อีกเทียนหนึ่งที่แนะนำนะครับ ชื่อว่าเทียนมหามงคลหลวงนะครับ เทียนนี้นะครับจะมีแค่รอบนี้รอบเดียวนะครับ เพราะว่าเหมือนเป็นการล้างเคราะห์สะเดาะเคราะห์เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆนะครับ อาจารย์ทำพิธีแล้วก็บวกกับทางครูบาทางภาคเหนือนะครับทำพิธีมาให้อาจารย์โดยเฉพาะ แล้วก็มาบวกกับที่อาจารย์ทำพิธีเสริมเพิ่มเข้าไปนะครับ ก็เลยเป็นว่าเทียนเนี้ยมหามงคลหลวงเนี่ยจะมีแค่รอบนี้รอบเดียวนะครับ ก็ถ้าใครสนใจนะครับ สอบถามมาด้านหลังบ้านได้นะครับเทียนอื่นๆที่มาแนะนำในรอบนี้ด้วยก็จะมีจำพวกเทียนพระพิฆเนศนะครับ เทียนพระแม่รัศมีนะครับ2ตัวนี้นะครับจะเน้นเรื่องโชคลาภนะครับ จะเน้นเรื่องเงินเรื่องทองนะครับ สิ่งที่ไม่ดีนะครับให้หายออกไปจากชีวิตนะครับ สิ่งที่ดีก็ขอให้เข้ามาชีวิตนะครับ ขอพรกับพระพิฆเนศแล้วก็องค์พระแม่รัศมีนะครับ จะเสริมบุญบารมีจะเสริม เงินทองให้กับท่านอย่างมากมายเลยครับเรื่องการเงินอีกตัวก็จะเป็นเทียนเจ้าเงาะนะครับ เทียนเศรษฐีล้มลุกนะครับ แล้วก็เทียนเศรษฐีเรือนคำนะครับ สามตัวนี้นะครับ จะเน้นเรื่องเงินเรื่องทองโดยเฉพาะเท่านั้นเลยนะครับ เพราะช่วงนี้อย่างที่บอกไปเมื่อคราวที่แล้วนะครับ เศรษฐกิจมันแย่นะครับ บางคนค้าขายไม่ดีเลย จุดเทียนจำพวกนี้นะครับ จะเรียกทรัพย์เรียกเงินเรียกลูกค้านะครับ กลับมาหา ให้กับ ลูกศิษย์ทุกท่านนะครับได้ผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ง่ายๆเลยครับ แล้วก็ช่วงนี้นะครับก็จะมีการสอบข้าราชการสอบเลื่อนชั้นสอบเลื่อนตำแหน่งต่างๆนะครับหรือว่าอาจจะเป็นการเลื่อนตำแหน่งในออฟฟิศนะครับแนะนำการจุดเทียนจำพวกเทียนบารมีพันชั้นนะครับเทียนศิวรีแล้วก็เทียนอุปคุตนะครับ3เทียนนี้นะครับจะเน้นเกี่ยวกับเรื่องเมตตามหาเสน่ห์นะครับเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งนะครับเลื่อนขั้นต่างๆนะครับหน้าที่การงานเนี่ยที่อยู่ในออฟฟิศหรือว่าหน้าที่การงานที่อยู่ในราชการนะครับเจริญก้าวหน้าไปอย่างราบรื่นนะครับคิดสิ่งใดก็สมหวังตามนั้นเลยนะครับเจ้านายรักเจ้านายเอ็นดูนะครับพูดจาเกี่ยวกับในที่ทำงานนะครับจะมีแต่คนรักแล้วก็คอยสนับสนุนนะครับลูกศิษย์ทุกท่านนะครับให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับสำหรับเทียนแนวคู่รักนะครับให้สมหวังเกี่ยวกับเรื่องความรักก็จะมีอินคู่นะครับอินแก้วอินหลวงแล้วก็เทียนตัวใหม่ของอาจารย์นะครับเทียนสาลิกาคู่นะครับพูดอะไรแฟนก็รักแฟนก็หลงนะครับขออะไรก็ได้เกือบทุกอย่างเลยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวใหม่นะครับถ้าใครสนใจสอบถามได้เลยนะครับ เทียนสุดท้ายที่จะแนะนำนะครับก็จะชื่อว่าเทียนถอนอาถรรพ์นะครับ เทียนถอนอาถรรพ์นะครับจะเป็นผู้ไข้ป่วยจากการถูกกระทำที่ทำจากคุณไสยคุณผีถอนคุณไสยมนต์ดำคุณคนวิชานะครับถอนคำอธิษฐานมิจฉาทิฏฐิถอนคำสาปแช่งคำสาบานนะครับบนบานศาลกล่าวต่างๆสิ่งอัปมงคลเสนียดจันไรเนี่ยพวกนี้เทียนอาถรรพ์เนี่ยจะช่วยแก้ปัญหาตรงนี้ให้กับลูกศิษย์ทุกท่านได้นะครับช่วยเสริมดวงนะครับเพื่อปกป้องป้องกันสิ่งต่างๆที่จะเข้ามานะครับทำให้ท่านเกิดอุปสรรคต่างๆเนี่ยทำให้ท่านผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆไปได้นะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับข่าวการประชาสัมพันธ์นะครับในรอบการจุดเทียนรอบนี้นะครับแล้วก็สำหรับเดือนนี้นะครับ ทางพี่สาวอาจารย์นิรินทร์นะครับมีการจัดโปรโมชั่นนะครับข้อมือหินมงคลนะครับก็จะเป็น Black Agate นะครับแล้วก็เกล็ดมังกรนะครับในราคา399 บาทนะครับถ้าใครสนใจสามารถสอบถามนะครับหรือว่าไลน์ไปที่ พี่สาวอาจารย์นิรินทร์ได้เลยนะครับเราจะมีข้อมูลลงไว้ให้นะครับส่วน Black Agate นะครับมีคุณสมบัติอะไรบ้างนะครับแล้วก็เกล็ดมังกรมีคุณสมบัติอะไรบ้างเดี๋ยวผมมาแจ้งให้ฟังนะครับ Black Agate นะครับเป็นหินที่มีความเชื่อว่าเป็นหินนำโชคนะครับแล้วก็มีคุณสมบัตินะครับ ในการเสริมมงคลหลายด้านนะครับตามความเชื่อของคนโบราณและในปัจจุบันนะครับหิน Black Agate นะครับถูกนำมาเป็นเครื่องรางของขลังเพื่อป้องกันคุ้มครองจากสิ่งไม่ดีนะครับช่วยให้จิตใจสงบนะครับเสริมความกล้าหาญให้กับผู้สวมใส่นะครับ มีความมั่งคั่งนะครับในบางความเชื่อนะครับหิน Black Agate ยังถูกเชื่อว่าเป็นหินที่นำมาซึ่งความมั่งคั่งร่ำรวยให้ด้วยนะครับส่วนในเรื่องของด้านสุขภาพนะครับช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันโรคนะครับบรรเทาอาการภูมิแพ้นะครับความสมดุลของร่างกายนะครับช่วยปรับสมดุลทางอารมณ์นะครับและเสริมสร้างความมั่นคงในจิตใจนะครับอันนี้ก็จะเป็น ตัวคุณสมบัติของ Black Agate นะครับอีกตัวหนึ่งนะครับก็จะเป็นหินมงคลเกล็ดมังกรนะครับหินมงคลเป็น <laughs> หินมงคลเกล็ดมังกรนะครับเป็นหินอาเกตที่มีลวดลายคล้ายกับเกล็ดมังกรนะครับมีความเชื่อว่าเป็นหินที่ช่วยเสริมสร้างความสมดุลทางจิตใจอารมณ์และก็สติปัญญานะครับอีกทั้งยังช่วยเสริมความมั่นคงป้องกันอันตรายนะครับแล้วก็นำพาความร่ำรวยมาสู่ผู้สวมใส่ด้วยครับการบำบัดของหินเกล็ดมังกรนะครับเชื่อว่าหินเกล็ดมังกรเนี่ยมีคุณสมบัติในการบำบัดโรคนะครับเกี่ยวกับระบบย่อยอาหารนะครับแล้วก็ระบบอวัยวะภายในช่องท้องนะครับ เชื่อว่าเป็นเครื่องรางของขลังนะครับเกี่ยวกับการเสริมดวงนะครับแล้วก็ป้องกันพยานอันตรายต่างๆมาที่จะเข้ามาหาคุณนะครับถ้าใครสนใจนะครับก็สามารถ ติดต่อทาง LINE ID ของพี่สาวอาจารย์นิรินทร์ได้เลยนะครับหรือจะติดต่อมาทางอาจารย์จิแล้วเดี๋ยวส่งคอนแทคไปให้อยู่อย่างแน่นอนนะครับมีเดือนนี้เดือนเดียวนะครับที่ลดราคานะครับปกติราคาพันกว่าบาทเลยนะครับลดมาเหลือ399 บาทนะครับจัดโปรโมชั่นให้สำหรับเดือนกรกฎาคมนี้เท่านั้นนะครับของอย่างสุดท้ายสายมูเตรูที่จะมาแนะนำในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นไตรภาคีนะครับล้อมเพชรใหญ่นะครับของครูบาน้อยเตชะปัญโยนะครับ ตัวนี้นะครับจะประกอบไปด้วย องค์พระศรีวลีนะครับเป็นเทวดาแห่งลาภผลนะครับผู้มีบุญญาธิการสูงนะครับบันดาลโชคแบบไม่ขาดสายเลยในนี้จะมีพระสังกัจจายนะครับผู้บันดาลโชคลาภนะครับความอุดมสมบูรณ์มีกินมีใช้ไม่ขาดมือแล้วก็พระอุปคุตนะครับคุ้มกันคุณไสยนะครับภัยร้ายทั้งปวงแคล้วคลาดปลอดภัยโชคดีมีไทยนะครับบูชาไว้เพื่อเรียกเงินเรียกทองโชคลาภการเงินการค้ารุ่งเรืองนะครับจะมีให้เลือก เป็นสีทองแล้วก็สีเงินนะครับอัดกรอบมาอย่างดีนะครับสนใจก็ติดต่อหลังบ้านเราได้เลยนะครับอันนี้มีจำนวนจำกัดนะครับเพราะว่าองค์พระไตรภาคีล้อมเพชรรุ่นนี้นะครับหายากมากๆเลยนะครับแล้วก็วัดศรีดอนมูลนะครับที่เราไปนำมาให้เช่าบูชาเนี่ยก็ไม่ได้ผลิตเยอะนะครับฉะนั้นตัวนี้ค่อนข้างหายากมากๆเลยใครสนใจสอบถามมาได้นะครับแล้วก็สำหรับใครนะครับที่ต้องการดูดวงเช็คดวงนะครับรายวันรายเดือนรายอาทิตย์นะครับหรือว่าจะเป็นรายปีนะครับสอบถามข้อมูลโดยละเอียดนะครับเราก็จะมีข้อมูลของอาจารย์นะครับที่รับ ทำการเปิดไพ่ดูดวงนะครับอาจารย์ก็จะมีไพ่หลายสำรับเลยไม่ว่าจะเป็นไพ่ทาโร่นะครับไพ่ต่างๆนะครับที่อาจารย์ลงในคลิปไว้นะครับมาทำการดูให้กับลูกศิษย์ทุกท่านนะครับสนใจติดต่อไปทางอาจารย์ได้นะครับหรือจะติดต่อมาทางอาจารย์จิเดี๋ยวส่งคอนแทคไปให้อย่างแน่นอนนะครับแล้วก็สำหรับวันนี้นะครับช่วงนี้ก็อย่างที่บอกไปเมื่อคราวที่แล้วนะครับจนถึงตอนนี้เลยนะครับเศรษฐกิจบ้านเมืองเรานะครับมันแย่มากๆเลยนะครับถ้าใครนะครับที่ เกิดเรื่องราวต่างๆนะครับ ที่ไม่ดีเกี่ยวกับเรื่องการเงินการงานนะครับ ทางอาจารย์แล้วก็ผมนะครับ ขอให้ลูกศิษย์ลูกหาทุกท่านนะครับ ขอให้มีสตินะครับ แก้ไขปัญหาต่างๆนะครับแล้วก็ขอให้ผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆ ที่มันเกิดขึ้นในภาวะเศรษฐกิจที่มันแย่เงี้ยขอให้ทุกท่านนะครับ ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับ แล้วก็พบกับความเจริญก้าวหน้าในท่าที่การงานการเงินการงานสุขภาพต่างๆนะครับ ขอให้ทุกท่านนะครับ มีแต่ความสุขความเจริญกันนะครับ วันนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีนะครับ